เธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ
เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตก็เปลี่ยน จากเด็กผู้หญิง สู่กุลสตรีผู้เป็นอริยชน เพราะอริยะสร้างได้ไม่ใช่สิ่งสุดวิสัย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะการเดินทางของเมล็ดพันธุ์ของพระพุทธศาสนาเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ จากสุวรรณภูมิสู่แดนพุทธภูมิสำหรับสถานที่แรกที่เราจะเดินทางไปถึงนั่นก็คือพุทธคยา สถานที่ตรัสรู้ขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มาติดตามกับรายการชีวิตไม่สิ้นหวังกันค่ะ
วันนี้เป็นวันที่2เมษายนค่ะ และทุกวันที่2เมษายนพสกนิกรชาวไทยได้ร่วมกันที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อพิสูจน์ถึงความจงรักภักดีที่มีต่อสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สิ่งเหล่านี้เป็นความสมัครใจของพวกเราทุกคนค่ะ และที่เสถียรธรรมสถานในทุกวันที่2เมษายนเราจะเห็นนักบวชพุทธสาวิกา2แผ่นดินที่ได้มีโอกาสเดินทางมาบวชที่พุทธคยา การกระทำเช่นนี้เป็นสิ่งที่เราถือว่าเป็นการปฏิบัติบูชาต่อพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและถวายเป็นพระราชกุศลต่อสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ถ้าถามว่าสิ่งที่เราทำนี้ มันมีปรากฏการณ์ใดที่เกิดขึ้นในโลกนี้บ้าง เรื่องแรกเราทุกคนประจักษ์แจ้งแก่ใจว่าเราทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น เราทำกุศล เราได้กุศลวิบากกรรม การเริ่มต้นการทำกุศลในระดับปัจเจกของพวกเราทุกคนก็มีผลต่อเราอยู่แล้วค่ะ แต่นอกจากจะมีต่อเราแล้วยังมีต่อโลกด้วย การที่คนไทยเป็นไทยไม่เป็นทาสจากกิเลสนั้น จึงเป็นคนไทยที่สมควรที่จะทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่อยู่เย็นเป็นสุข เพราะพ้นทุกข์ด้วยกันด้วยการกระทำเช่นนี้ พวกเราในนามของพุทธสาวิกาจึงขอถวายพระพร ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นอนุสาวรีย์ที่มีชีวิตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ลูกที่เป็นอนุสาวรีย์ที่มีชีวิตของพ่อแม่นั้นทำให้พ่อแม่ชื่นใจทั้งนั้นค่ะ ขอให้พวกเราจงทำหน้าที่ของพวกเราที่เป็นลูกหลานไทย ประจักษ์แจ้งแก่ใจว่าเราจะเป็นไทยที่ไม่เป็นทาสต่อกิเลส และการทำงานเช่นนี้ก็จะเป็นรอยยิ้มของพ่อ เป็นรอยยิ้มของประสบนิกรชาวไทยที่เห็นพ่อยิ้ม ถ้าลูกยิ้ม พ่อก็ยิ้ม และถ้าพ่อยิ้ม ลูกก็ชื่นใจไปตลอดชีวิตทีเดียวค่ะ ขอให้เราได้น้อมใจของเราที่จะกตัญญูต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ค่ะ
จิตเดิมแท้เป็นจิตประภัสสรกิเลสจรฉันเข้ามาทีหลังปล่อยกายใจพระภัยไม่ระวังประมาทเพียงพังจะลงไม่ต้องห่างความโศกเศร้าก็ไม่เป็นความจริงความเสียใจก็ไม่เป็นความจริงความหลงไหลก็ไม่เป็นความจริงเพราะทุกสิ่งมันย่อมเปลี่ยนไป ความทุกข์เป็นปรากฏการณ์เป็นปาฏิหาริย์ให้เราทดสอบใจ ทุกข์มีไว้ให้เห็นไม่มีให้เป็นชั้นใดทุกสิ่งย่อมสลายชอบเป็นอนิจจังจิตเดิมแท้เป็นจิตประภัสสรกิเลสจรขึ้นเข้ามาทีหลังปล่อยกายใจพระภัยไม่ระวังประมาทเพียงครั้งจะลงไม่ต้องทาง หากโลกมืดเราต้องยิ่งลืมตาต้องใช้ปัญญาเดินอยู่บนหนทางขจัดอวิชชาที่เป็นหลุมพรางทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเลือกเองทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเลือกเองเลือกจิตเดิมแท้ เป็นจิตประภัสสร
การเดินทางมาประเทศอินเดียเนี่ยนะคะ จากประสบการณ์ของคุณแม่ในการเดินทางครั้งแรกเมื่อ 35 ปีที่แล้วเนี่ย อินเดียเปลี่ยนไปเยอะค่ะ แต่ถึงกระนั้นก็ยังมี ความจริงที่แสดงให้เห็นประจักษ์ชัดจนถึงทุกวันนี้คือคนอินเดียเนี่ยสุขง่ายใช้น้อย แล้วก็มี พื้นฐานของการเป็นอยู่ของครอบครัวที่แข็งแรงนะคะ เราจะเห็นว่าสังคมไทยที่มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้เรา สุขยากทุกข์ง่าย แล้วเราก็เป็นหนี้สินกันมากมายเลยการศึกษาของเราเนี่ยบอกว่าถ้าใครกู้เงินได้มากมีเครดิตมาก แล้ว ดูเหมือนเป็นคนที่มีโอกาสมากแต่จริงๆไม่ใช่เลยค่ะอินเดียเนี่ยเป็นแผ่นดินที่ไม่มีหนี้สินนะคะสุขง่ายใช้น้อยสุขเมื่อสร้างแล้วยังสุขเมื่อให้ด้วยค่ะการที่นำพุทธสาวิกามาเรียนรู้ที่ประเทศอินเดียนอกจากจะเห็นว่าพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์อยู่ในวรรณกษัตริย์นะคะแต่ในที่สุดเนี่ยพระองค์ก็ละทิ้งสิ่งที่รุงรังเหล่านั้นและแสวงหาความหลุดพ้น จากการสุขง่ายใช้น้อยฉะนั้นการยืนยันว่า พ่อได้สอนเราไว้และทำให้เราดูเมื่อ 2,600 ปีว่าการเป็นอิสระ เพราะการได้พัฒนาสติปัญญาหรือว่าอริยทรัพย์นั้นสำคัญมากกว่าการหาทรัพย์ภายนอกค่ะเด็กๆได้เห็นอย่างนี้จริงๆและเขาได้เรียนว่า โลกก็จะเป็นอย่างที่โลกเป็นแต่ใจของเราไม่เป็นทุกข์ได้เพราะนำคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามาใช้จริง เขาต้องเป็นนักทดลองไม่ใช่แค่เพียงเชื่อนะคะแต่เขาต้องพัฒนาความเชื่อเข้าไปถึงความศรัทธาค่ะ มีศรัทธาที่จะทดลองและเมื่อทดลองได้แล้วศรัทธาอย่างมีปัญญาก็จะเกิดขึ้นเป็นการลงทุนการเดินทางต่างประเทศครั้งแรกของเด็กๆเด็กหลายคนเดินทางครั้งแรกคือมาอินเดียแต่เป็นการเดินทางที่เขาได้เห็นว่าจากนี้ไปเขาจะเดินทางตลอดชีวิตนี้จากคนที่ได้เรียนรู้ว่า เราต้องพัฒนาอริยทรัพย์ค่ะ ที่นี่เป็นขุมพลังที่จะทำให้เราเห็นถึงการพัฒนาอริยทรัพย์และเป็นการเรียนรู้ที่จะทำให้เด็กเนี่ยไม่มีชนชั้นวรรณะ ไม่มีเพศและวัยด้วยนะคะสำหรับการบรรลุธรรมทำทันทีได้ทันทีทำกรรมใดได้กรรมนั้นเขาต้องศรัทธาในกฎแห่งกรรมค่ะ ต้องปิดประตูนรกให้ได้เมื่อปิดประตูนรกได้พื้นที่แห่งการทำกุศลกรรมก็มากขึ้นและเมื่อเขาทำกุศลกรรมมากขึ้นเขายังต้องรักษาใจของเราให้ขาวรอบด้วยนี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ตลอดการเดินทางเลยค่ะในทุกๆวันในทุกๆเรื่องราวในทุกเรื่องที่เราได้เห็นว่าพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ชี้ทางค่ะ เมล็ดพันธุ์แห่งการเดินทางได้เติบโตมาแล้วจนเรารู้สึกว่าการบวชเรียนพุทธสาวิกาใน7 ปีของเสถียรธรรมสถานนะคะ
สิ่งมันย่อม
3 ปีแรกบวชที่ประเทศไทยค่ะ แล้วจากนั้นเราเริ่มต้นมาเป็น2แผ่นดินปีนี้เป็นปีที่4 7 ปีที่เราเห็นลูกหลานของเรากำลังให้ร่มเงากับโลกค่ะอันนี้เป็นความมั่นใจที่เสถียรธรรมสถานทำมาและจะทำต่อไปค่ะ
จิตเดิมแท้เป็นจิตประภัสสรกิเลสซ้อนขึ้นเข้ามาทีหลังปล่อยกายใจพระภัยไม่ระวังต่อมาเพียงครั้งจะลงไม่ต้องทางหากโลกมืดเราต้องยิ่งลืมตาต้องใช้ปัญญาเดินอยู่บนหนทางขจัดอวิชชาที่เป็นหลุมพรางทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเลือกเองทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเลือกเองเลือกจิตเดิมแท้ เป็นจิตประภัสสรเย้
ท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังจะชวนท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆพุทธสาวิกาซึ่งกำลังจะเดินทางไปสู่ความเป็นกุลสตรีผู้เป็นอริยชนนะคะเราจะเดินทางไปที่เมืองพาราณสีไปแม่น้ำแห่งชีวิตก็คือแม่น้ำคงคาตั้งแต่ครั้งก่อนพุทธกาลเป็นยังไงก็ยังคงสภาพเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วเราก็จะได้ไปที่เป็นสถานที่สำคัญของสังเวชนียสถานอีกหนึ่งสถานที่นั่นก็คือการแสดงปฐมเทศนาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันพร้อมทั้งไปสักการะธรรมเมฆสถูปติดตามรายการชีวิตไม่สิ้นหวังในสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์นี้ลาค่ะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ